หากพูดถึงพระอริยสงฆ์ผู้เป็นรากฐานของสายพระป่าในเมืองไทย ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ผู้วางรากฐานการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้เป็นที่แพร่หลายทั่วประเทศ หลวงปู่มั่นเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2413 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ 22 ปี โดยมีหลวงปู่เสากันตสีโลเป็นพระอาจารย์ ท่านปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ออกธุดงค์ไปตามป่าเขา ใช้ชีวิตเรียบง่าย และเผยแผ่ธรรมด้วยคำสอนที่ลึกซึ้งแต่เข้าใจง่าย เน้นการมีสติ สมาธิ และการปล่อยวาง ศิษยานุศิษย์ของท่านล้วนเป็นพระเกจิสำคัญ เช่น หลวงปู่ชา สุภัทโท และหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน คำสอนของท่านจึงเป็นรากฐานของพระพุทธศาสนาในสายพระป่า หลวงปู่มั่นมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2492 สิริ อายุ 79 ปี พรรษา 56 แต่บารมีธรรมของท่านยังคงส่องสว่างและนำทางใจผู้คนจนถึงทุกวันนี้